ฮัลโหล Bonjour Bonjour กลับมาพบกับ Madame Prisy ค่ะ ห่างหายไปนานเนาะ ยังอยู่ยังอยู่ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยจะรีวิวอะไรเนาะ แบบมันเป็นเทศกาลที่ใกล้ละ ใกล้เทศกาลของขวัญเนาะ วันนี้เข้าเดือนพฤศจิกา ลมหนาวมาแล้ว มาดามก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้ unbox unbox ของใช่ไหม เพราะว่าเราจะใกล้เปิดของขวัญได้ เขาเรียกอะไร อย่างนี้เรียกอะไรน้อง เรียกอะไร Pop Mart เนาะ สินค้า Pop Mart มาที่เขาฮิตกันอะ มาดามก็ไม่รู้หรอกตัวอะไรเป็นตัวอะไร ในตั้งแต่วันเกิดสิงหานะ ปัจจุบันพฤศจิกาละ จะสิ้นปีละ ก็เลยเอามา unbox สักที เนื่องในโอกาสใกล้ ใกล้อะไรวะ ใกล้คริสต์มาส เริ่มจากตัวใหญ่เลย อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวอะไรอะคะ น้องรู้ไหมคะ
Labubu
อ๋อ Labubu ไหนๆก็ un แล้วเนาะ เราก็ un เวลาเขา un เพื่ออะไรนะ ลุ้นใช่ไหมว่าจะได้ตัว ตัวพวกนี้เปล่าใช่ป่ะ สีต่างๆพวกนี้เนาะ อ่า มาดามก็พอรู้อยู่บ้าง เห็นน้องๆที่ทำงานเขา unbox กัน ไหนได้สีอะไรจากเจ้านาย เหมือนท่านไปเมืองจีนหรือไปญี่ปุ่นอะไรสักอย่าง อุ๊ย เขาเป็นถุงอย่างนี้ด้วยเนาะ มีอะไรมีการ์ดป่ะ การ์ดอย่างนี้แปลว่าอะไรอ่ะ เป็น คือเราได้ตัวนี้เหรอ อ๋อ ได้สี ได้ luck สีม่วงพาสเทล ได้ luck <coughs> เฮ้ย แกะไม่ออกอ่ะ อุ๊ย luck luck คือโชคดีเนาะ อุ๊ย โบมันก็น่ารักดีเนาะ คือสีเขาดูเป็นพาสเทลเขาไล่สี มาดามไม่รู้หรอกนะ ไม่ได้อยู่วงการนี้ บางคนบอก อุ๊ย มาดามเชยจัง ไม่รู้ เออ ไม่ ไม่รู้จริง ก็เนี่ยมาเล่นด้วยกันครั้งแรกเนี่ยแหละ มันจะเป็นเทศกาลของขวัญเราก็มา unbox สักนิดนึง ว่าจะเป็นม่วงพาสเทลแบบ แบบในการ์ดนี้เปล่าใช่ปะ ภาษานี้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ Big into energy เฮ้ย สวยอยู่นะ มันไม่ใช่ม่วงซะทีเดียวอ่ะ มันเป็นแบบเขาไล่สีอ่ะ แล้วเอาไว้ห้อยกระเป๋าใช่ป่ะ พอดีได้กระเป๋าของฝากมาจากสวีเดนพอดี อ่านี่ ห้อย ห้อยเลยเนาะ เดี๋ยวห้อยเลย เวลาแกะแกะไงอ่ะ อ๋อ <laughs> ไม่เป็นอีกละ เอาการ์ดคืน อันนี้คืน อันนี้ใส่ ใส่เลยใช่ไหม อุ๊ย นี่ ที่เด็กๆเขาทำกันใช่ป่ะ แต่มัน มัน มันถ่วงนิดนึงไหม ถ่วง อ่ะน้อง น้องอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเก็บถุงก่อน ส่วนอันต่อมา อันนี้พี่เขาตั้งใจให้เป็นของขวัญวันเกิด อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ตัว แต่เราไม่รู้จะได้คอลเลกชันอะไรเนาะ ในสี่อันนี้ใช่ป่ะ Frost Sugar มันเหมือนสัตว์เทพอะเนาะ ตัวพวกนี้เขาเป็นแบบ เพราะว่ามาดามดูซีรีส์จีนไง เข้าวงการซีรีส์จีน ฮูหยินฮั่นอ๋อง ฮั่นอะไร หวนพกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้เขาบอกมาแล้วว่าได้ตัวนี้ ถ้าการ์ดเป็น Cute Mirror สี Cute Mirror ก็คือ Puff Cat ใช่ป่ะ Puff Cat Puff Cat ฉีก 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 สนุกจังในการฉีก ฝันมานานแล้วเนาะว่าคริสต์มาสเนี่ยอยากนั่งแกะอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ผ่านมาแกะของใครป่ะแกะของพ่อ เขาไม่ให้คุณพ่อเนาะวิมันเป็นกระจกด้วยอ่ะ มันอ้าวถูกป่ะมันเป็นกระเป๋าป่ะน้องวิมันเป็นกระจก Mirror Mirror hanging on the wall เคยฟังป่ะของ เอ็ม ทู เอ็ม ไม่ทันไปหาฟังค่ะ แล้วมาดามก็จะใส่เข้าไปอีกอีกอีกอันหนึ่งเงี้ยเหรอ ว่าจะหาพวงกุญแจให้คุณพ่อใหม่ คุณพ่อจะใช้ไหมอ่ะ พาดไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่วันนี้มาดามมาอาศัยฉากร้านภูฟ้าเขานะคะ อุ๊ยแกะไงอ่ะ อ่ะ ตัวที่สอง โหลดละ โหลดสำหรับอันนี้ละ ส่วนตัวที่สาม Pop Mart อ้าวไม่ใช่ Labubu อันนั้นเหมือนพี่พี่พี่ที่ปรึกษาให้มา พี่สาว อันนั้นน้องหลานแกไปไอ้นี่ แต่อันนี้ Pop Mart อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เขาเรียกตัวอะไรคะน้อง น้องรู้จักไหมโครงการเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นของท่านมากกว่า จากญี่ปุ่นหรือจากอะไรสักที่หนึ่งอะ somewhere in the world เนาะ เอาเป็นว่ามีความหวังดีส่งให้กันซื้อมาฝาก มาดามก็รับค่ะ อุ๊ย มันคืออะไรเนี่ย มีหัวใจ คือเป็นน้องตัวนี้ Heart stealer Heart stealer คืออะไร เหมือนฉันคนนี้ที่สามารถขโมยหัวใจของเธอ อย่า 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 อย่าหงาย อย่าหงายค่ะ อย่าหงาย น้อง น้องช่างกล้องอย่าหงายค่ะ เดี๋ยวจะยุ่ง ฉันคนนี้ที่ขโมยหัวใจของเธอ แล้วคือมัน มัน มันจะต้อง ไอ้พวกนี้มันเป็นไอ้อุปกรณ์ของมันเหรอ อ้าว มันเป็น ไอ้พวกนี้มันเป็น มาดามไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้แบบ criteria อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดู โอ๊ยตายโทษทีเอาน้องมาเป็นนอน อ๋อ ขาตั้ง โอ้น้อง <chuckles> น้องช่างกล้องเอามือเคาะ เออ ขาตั้ง อ๋อ เป็นขาตั้ง อ่ะ ประกอบ ประกอบร่าง ประกอบร่างน้องก่อนให้ยืนดีๆ ไหนๆก็จะเป็น Heart stealer เนาะ เป็นเทพใช่ไหมเสียบเข้าไปที่เท้าเขาเหรอเนี่ย อ๋อเขามีฐานตั้งให้ด้วย แล้วอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ แล้วอันนี้ใส่ตรงไหนอ่ะ เนี่ยน้องปลาอะไรเนี่ย มันมีที่เสียบใช่ป่ะ มันเป็นรูอ่ะ มันเป็นรู เนี่ย ใส่ที่มือเหรอ อมอมนิ้วเหรอคะ โอ๊ย ใส่ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใส่ไม่ได้อะเดี๋ยวนะ มันมีรูปป่ะ เฮ้ยเพราะในรูปอ่ะ มันไม่ได้มีบอกว่าน้องไอปลาเนี่ย ไอเนี้ย มันอยู่ตรงไหนอะเห็นป่ะ เออ มันไม่ได้บอกอ่ะ ก็จะยากนิดนึงเนาะ เอาเป็นว่ามีของเล่นให้น้องเขาคู่กันอย่างนี้ อันนี้ตัวนี้ก็น่ารักดีเนาะ คือมันมันก็สนุกในการ unbox นะ มาดามว่าเนาะ แต่ก็แล้วแต่ชอบเนาะ แบบใครไปฝากกันอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดี ดูกลายเป็นฉันต้องเข้าวงการนี้ไปเลย Hacipupu เหรอ A Night of Fantasy อ่ะ ชื่อเขา แล้วก็ชื่อชื่อตัวของเขาคือ Heart stealer คือจะสามารถขโมยหัวใจใครสักคนได้เลยนะ คริสต์มาสนี้ ไม่เหงาอีกต่อไป จริงๆก็ไม่เหงาอยู่แล้วเนาะ นี่คนข้างหลังเดินผ่านใครไม่รู้ เอามาดามเก็บของก่อนนะคะ คริสต์มาสนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ความสมหวัง ใครที่ขาดอะไรไปก็หาเติมเต็มในชีวิตเนาะ อย่าไปทำร้ายใครหรืออย่าทำให้ใครเขาสิ้นหวังด้วยคำพูดของคุณนะคะ คริสต์มาสนี้คิดดีทำดีพูดดีค่ะ ไม่รู้จะอวยพรอะไรเนาะ และคลิปต่อไปของมาดามก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร หนึ่ง หาคนถ่ายยาก สอง บางทีมาดามเองเนี่ยมันถ่ายแล้วทั้งขับรถทั้งอะไรมันจะยากนิดนึง ฉะนั้นคลิปตอนนี้ทำไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Madame Prisy นะคะ Joyeux Noël ค่ะ Happy Christmas นะคะ ปุยปุยแกมันต่อยังไง